ติดตามอัปเดตลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ 24 ไปจนถึง 26 ตุลาคม 2568 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุม ทางตอนบนของประเทศไทยอาจมีเมฆบ้างปกคลุมบริเวณทางช่วงภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก ช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาถึง จากนั้นบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง อากาศจะเริ่มเย็นตัวลง โดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อาจมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างไปทางหนาว ตามยอดดอยแล้วก็ยอดภู มรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือลมหนาวพัดปกคลุมในช่วง 1-2 วันนี้ โดยเฉพาะทางช่วงภาคอีสาน ระวังลมแรงมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเป็นระลอกระลอก แต่ในบางช่วงที่มีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน อุณหภูมิจะสูงขึ้นและจะมีฝนในบางแห่ง ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดู อาจมีสภาพอากาศที่แปรปรวนสูง ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ส่วนทางภาคใต้โดยเฉพาะทางภาคใต้ของฝั่งอ่าวไทย เมื่อลมหนาวพัดแรงขึ้นประกอบกับมีแนวร่องมรสุมพัดผ่าน จะทำให้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้น ต้องเฝ้าระมัดระวังปริมาณของฝนตกหนักในช่วงนี้ ส่วนช่วงปลายเดือนตั้งแต่ 27 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน 2568 มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม จะเริ่มอ่อนกำลังลง ทำให้ลมตะวันออกตะวันออกทางเฉียงใต้ กลับมาพัดปกคลุมและมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านทางช่วงภาคใต้ตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางแห่ง